สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา เรียนรู้ร่วมกันนะคะในเรื่องของพยางค์นั่นเองนะจ๊ะ วิชานี้นะคะก็เป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ ภาษาไทยเพื่อการศึกษาต่อนะคะ อของระดับชั้นม หก นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ พยางค์เนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาในหนึ่งครั้ง แปลว่าหนึ่งเอะเนี่ยคือหนึ่งพยางค์นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติคำนี้ลูก ถ้าคำว่า สโมสรอ่ะคำนี้ สโมสร ถามว่าสโมสรมีกี่พยางค์ เวลาเรานับ เราก็นับว่าเราออกเสียงทั้งหมดกี่ครั้งใช่ไหมสโมสรสามครั้ง ดังนั้นสโมสรก็จะมีทั้งหมดสามพยางค์นะคะ โดยที่พยางค์นะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองประเภทนะจ๊ะ พยางค์ประเภทที่หนึ่งก็คือพยางค์คำเป็นนะคะคำเป็น อันที่สองก็คือคำตายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันเลยว่าแต่ละอันนะมีลักษณะอย่างไรนะคะคำเป็นเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีตัวสะกดจะต้องสะกดด้วยมาตรานมยวงก็คือห้าแม่ นะคะ มีแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกลแล้วก็แม่กงนะคะ ทีนี้เนี่ยหนูจะต้องระวังดีนะว่ามันจะมีบางคำที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะ เช่นคำว่ากลอย่างเงี้ย กอลออย่างเงี้ย เป็นแม่กลนะคะ ดังนั้นกลเนี่ยก็จะเป็นคำเป็นนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ จะต้องผสมด้วยสระเสียงยาว อันนี้คือกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า ป้า คำว่าม้า คำว่ามี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อันที่สามคือ อัม ไอ ไอ เอา เป็นคำเป็นหมดเลยนะจ๊ะ ต่อมา คำตายนะคะ พยางค์คำตายเนี่ยจะต้องสะกดด้วยมาตราแม่กะบทนะคะ คือแม่กก แม่กบ แล้วก็แม่กด บางทีเราก็จะท่องว่ากบฏต้องตายใช่ไหม ก็คือเป็นคำตายนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ จะต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เช่น เอ่อ คิคิ อย่างเงี้ยนะคะ งุงี้ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นคำตายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาแยกประเภทของคำกันนะจ๊ะ คำว่ากด กดตัวนี้สะกดด้วยดอชฎา แต่ว่าเป็นแม่กด ดังนั้นอันนี้เป็นคำตายค่ะ ต่อมาจร จรเป็นคำ เป็นนะคะ จรแม่กลนะคะ ต่อมาเมฆ เมฆแม่กกเป็นคำตายค่ะ เกณฑ์เป็นคำเป็นนะคะ เก่งมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยก็คือลักษณะคือเขาจะให้ข้อความมาแบบนี้แหละ แล้วเขาจะให้เรานับว่ามีคำเป็นทั้งหมดกี่พยางค์ คำตายทั้งหมดกี่พยางค์นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ บางคนอาจจะแบบอาจารย์หนูขี้เกียจนับอะไรเงี้ยนับไปเถอะลูกนะคะหนูอย่างน้อยหนูก็จะได้คะแนนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยทีนี้วิธีการนับนะคะให้หนูนับคำตายเพราะอะไรเพราะคำตายมันมีน้อยกว่าคำเป็น ถ้าหนูนับคำตายได้ที่เหลือก็จะเป็นคำเป็นหมดเลยโอเคปะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะจ๊ะ อ่ะอาการอันนี้เป็นคำเป็นนะปวดคำตายเจอแล้ว ประ คำตายศาสตร์ตายจากตายโรคตายงูเป็นนะคะสวัสดเนี่ยเราต้องแยกเป็นสองพยางค์นะคะจะมีจะมีพยางค์ว่าสะแล้วก็พยางค์ว่าวัดนะคะ รุนแรงเพียงใดอันนี้เป็นหมดเลยคนที่ไม่เคยเป็นยากมาและตายจะตายนะคะเข้าใจได้เป็นหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้น นับดูแล้วเนี่ยคำตายก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะเก้าพยางค์ตอบข้อสี่นะคะ ต่อมาที่เหลือก็จะเป็นคำเป็นนะคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะเขาถามว่าคำเป็นมีกี่พยางค์นะคะ หนึ่ง อา สอง การ สาม งู สี่ รุน ห้า แรง หก เพียง เจ็ด ใด แปด คน เก้า ที่ สิบ ไม่ สิบเอ็ด เคย สิบสอง เป็น สิบสาม เข้า สิบสี่ ใจ สิบห้า ได้ ดังนั้นคำเป็นจะมีทั้งหมดสิบห้าพยางค์จ้า โอเคถูกไหมทันเนาะ ต่อมาปีห้าแปดนะคะ ปีห้าแปดก็เหมือนเดิมเลยถามคำเป็นคำตายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะนับเฉพาะคำตายก่อนนะคะคำตายพยางค์แรกคือหมึก ชอบ สัตว์ วิทย์ พืช พวก จะ และ ครบหรือยังคะ โอเคที่เหลือจะเป็นคำเป็นหมดเลยนะคะทีนี้ พอเขาถามคำเป็นข้อที่สามเขาถามคำเป็นเราก็มานับคำเป็นพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งพยางค์สองกินสามมีสี่ชีห้าไม่หกกินเจ็ดที่แปด แปดอยู่เก้าตาม สิบหน้าสิบเอ็ดดินสิบสองกินสิบสามปูสิบสี่เอ้ยสิบสามกุ้งสิบสี่ปูสิบห้าหอยดังนั้นมีทั้งหมด สิบห้าพยางค์ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าพยางค์นะคะ ต่อมาคำตายก็คือที่เราขีดสีฟ้าไว้นะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะแปดพยางค์อ่ะมาตอบเลยนะคะ คำตายจะมีทั้งหมดแปดพยางค์นะคะ ต่อมา ปีหกสิบค่ะสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะนับคำตายนะคะ การเพิ่มห้องสมุดพยางค์แรกคือสะนะคะสะพยางค์ที่สองคือหมุดนะคะพยางค์ที่สามคือระพยางค์ที่สี่นะ พยางค์ที่ห้า จะนะคะหกก็คือมากนะคะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะดังนั้นพยางค์คำตายนะคะก็จะมีทั้งหมดหกพยางค์นะคะตอบข้อสี่ ต่อไปจะเป็นคำเป็นนะจ๊ะคำเป็นนับเหมือนเดิมเลยที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง สามห้องสี่สาห้าทาหกเป็นเจ็ดช่อง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดคำนะคะ โอเค เนาะ โอเคครบครบนะคะครบเนาะ อ่าวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะจ๊ะคำเป็นคำตายนะจ๊ะหวังว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการทำข้อสอบ โอเน็ต ได้นะคะ